ถูไม่จับบัว
เฮ้ย หอมเอามานี่ก่อน
ทำอะไร
เอามาชุบน้ำ
พูดน้ำ
มา ถือ
ไม่
ถือ
เอาทำอะไร
น่ะ
เฮ้ย มีคนหาบน้ำขึ้นมาด้วย ดูดิ
เฮ้ย
โอ้โห
น้ำ
พอแล้วแหละ เจ๊พอไหมอะสี่คุ น้ำอ่ะมันมันมันถือขึ้นมาสี่คูแล้วพอไหมเนี่ย
โอ้ยหอม
ช่วยกันทำงานขยันขันขันแข็งเลยครับ บียิ้ม แอบแบล ปล่อยพลัง
ถูหล่นเลย ได้ข่าวว่า บีบีชอบเต้นรถแห่